สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูตัว Scanner นะครับ มิต้านะครับ สามสองศูนย์แปด อาร์ นะครับ อาร์ คือไร้สายนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ย มีสถานะออนไลน์แต่ว่ามันไม่มีแสงออกมา ต้องไปดูที่สายแพก่อนเลยนะครับ มันจะมีน็อตสี่ตัวนะครับ แกะออกมาเลย แกะน็อตเสร็จแล้ว งัดงัดเลยนะครับนี่ก็ดูตรงหัวอ่านนะครับ ตัวนี้เมนบอร์ดมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เราเช็คจุดนี้ก่อนเลยนะครับอ่าตรงนี้ครับแค่แตะเมื่อกี้เองนะครับตัวนี้แบตมีแต่ว่าหัวอ่านก็ไม่ได้เสียอะไร แค่สายแพมันหลวมนะครับ อาการที่มันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะตกหล่นกระแทก แล้วก็สายแพนะครับติดแล้ว วิธีแก้ก็ถอดสายแพใส่ใหม่ก็ได้ครับ แต่เนี้ยแค่แตะเมื่อกี้แหละนะครับ ก็ประกอบใส่คืนนะครับ ถ้าไม่ชัวร์แกะตรงนี้นะครับ งัดขึ้นนิดเดียว มันจะเป็นตัวงัดดำๆนะครับ นะครับ หลุด มันหลุดง่ายนะครับ เวลาใส่นะครับ ให้งัดตัวล็อกขึ้นมาก่อน ให้เป็นแนวตั้ง และใส่เข้าไป อย่าใส่เอียงนะครับ ดันเข้าไป ดูว่ามันตรงแล้วเนี่ย ก็ล็อกตัวนี้คืน แค่นี้ครับ ก็ประกอบคืนได้เลย